เขา ลือกันว่า
เขา
Sanctuary มันมีเจ้าที่
ลงไปแล้วส่วนใหญ่จะได้ค่า
ไอ้พวกนี้มันโหดนะเว้ยมึง
จริง
อย่าลง Sanctuary เลย
ไม่คุ้มหรอก
พี่อาร์ตอาร์ตอยู่ที่แซงจูรี่
อืม
ไปไหมไป Sanctuary ไหม
<laughs> ไปเก็บคะแนน
จริง
M สีเขียว
อ้าว
ในบทรูปเสร็จหมดแล้วเหรอหรือไม่ได้รู้เลย
ในโบสถ์นิดหน่อยรู้มานิดหน่อย
ไม่รู้ ยังไม่ได้เข้าเลย
นะคุณบอกเอาแล้วคุณก็วิ่งมาข้างนอกนะคุณปอนเอ็กซ์
ไม่คนอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว ครับ พี่อู๋รู้อยู่ตรงไหน
รู้ยังพี่รู้อยู่ตรงไหน
เห็นแล้ว
กล้านะ
กล้าแล้ว อุ้ย
กล้านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเห็นเหรอ
เฮ้ยจากเท้าเลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่จากเท้า
เรา ก็อุตส่าห์ไปเอาข้างในก่อนค่ะเอ้ยเดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอ้ยหันกลับมาทำไมมันหายไปวะ
เข้ามาด้วยกัน
เอ้ย
มันหายไปเอง
เข้ามาด้วย <laughs>
จริง
เออชอบเขาหายไปเอง จริงมันหายไปเอง
จริงมันหายไปเอง
เก็บฝั่งนู้นคนเดียวเลยนะ
ไม่มีของเลยของไม่ค่อยดี
บวกตัวไอ้นี่
ไม่ต้องมาละ
ของไม่ค่อยดีละ <laughs>
<laughs>
วิ่งแล้ววิ่งก่อนแล้ว ของไม่ค่อยดี
ของไม่ค่อยดีโอ้ตรงนี้ก่อนฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ของไม่ค่อยดี
อาร์ตมีเกาะห้ายังมีแล้ว
กูอยากเป็นแบบนี้มากคนปุ๊บชื่อขึ้น
คนปุ๊บชื่อขึ้น
ไม่ได้หรอกมึงใจไม่เย็น
ทำเด ทำเด ทำเด
โอ้
ทำให้ได้
โอ้ดูกูสไลด์ดิ
มันเนี่ย
ทำไมทำไมกูต้องดู
<laughs>
กูจนกูจะมารู้
กูจะมาช่วยคุ้มกัน
โอเค
เอาตายตาย
โอเค พูดกันตัวเองเถอะ
เอาตัวเองให้รอดก่อน
ไม่มีเคลียร์ <laughs>
คนใช่ไหม
คนเคลียร์
คนหรือบอทวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีแคปซูลไหมล่ะ
มีอาจจะบอทก็เอ้ยเอ้ยดันฟ้าดันฟ้า
อืม ดาดฟ้าอ๋อ
มันมาคน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันลงไปแล้วโอ้โหมาร์คมันตามลงไปพื้นเลยว่ะ
เฮ้ยลืมละ
โอ้โห
ด้านล่าง ด้านล่างก็มีมากกว่าคนเดียว
ใช่ ไหนแล้ววะ
จะรอนอกไป
มันน็อกยากเลย
มี เหมือนมีคนจะ
ปืนมันแรง
เหมือนจะวิ่งทางขวาขวด
หน้าควายไม่มี
ด้านขวามีคน วิ่งมา
ยังไม่
โอ้เชี่ย
น็อกเลยเหรอ มันวิ่งไปละ
อืม มี ไกลๆก็กำลังวิ่งมา
7 วิชุบ
น็อกคนหนึ่ง
5 วิ โอเค รอแป๊บ
ไอ้
ยัดไปก่อนเดี๋ยวกด
อืม
Survival bonus.
อีกตี้นี่หว่า
เหี้ยมีในบ้าน
มีอีกตี้มีอีกตี้
มีอีกตีหนึ่งเยอะเยอะเยอะ
ถอยมาถอยมาอีกตี้มันอยู่ด้านขวาเราถอยถอยมาหน่อย
อืม
กูซ้ำอยู่ในไอ้ปั๊มเนี่ย
First blood.
ก็คืออีกตี้นะตี้ตรงอู่ยังมีอยู่ปะ โดนปะไอ้ระเบิดนั้นโดน
โดนโดนโดนแต่ว่าโดนแค่10-20
มันควัน
อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
โอเค
น้อย
ตายหมด
ตายตายตาย
จุบน้อย
ไอ้ตรงในเมืองมันก็
หมดอ่ะไม่รู้
หมดหมดปะวะไม่รู้เหมือนกัน
หมดหมดกูได้สอง
โอ้
โอเค
โอเค เพราะมันกูเห็น
ตรงนี้มีกระเป๋ากระเป๋าห้า โอ้โหสกาม่วงเอามาใช้ก่อนละ
เอาอะไรอะ
เฮ้ยงู
เดี๋ยว
เยี่ยมิดมากเลยนะมองไม่เห็นเลยอะ
เอาอะไรกันอะ
เลยไปเรื่อย เลยเร็วด้วยนะกินยา
<laughs> นุ่นสอง สีเขียว
กูไปเอาไว้ดาวตรงถนนกูไปเอาไว้ดาวตรงถนน
ไม่เร็ว ไม่เร็วเท่าไอ้คนที่กูยิงอะอาร์ตเมืองที่แล้วหรอกไอ้เชี่ยมันไอ้เชี่ยนั่นเร็วจริง
<laughs>
ยังไงอะไรนะ
เฮ้ย
เร็ว
ไอ้ที่วิ่งข้ามถนนน่ะ
เออเร็วมากไม่งง
ไอ้ที่เร็วอย่างกับแฮก
จริง
ถ้ามันไม่เดินติดรั้วกูอาจจะไม่ได้ฆ่านั่นน่ะ
เดินเร็วจัดติดรัวเลย
โอ้โห นึกว่าสไตล์โฟร์
แค่ กูหันไม่ทันเลยอะ แล้วตอนแรกกูเห็นมันเดินแล้วอยู่ๆแม่งก็เร็วอูด
มา
เมาช้าหมดสิทธิ์อ่ะ
ซ้ายขวา
หันเมาส์ไม่ทัน นั่นแหละหลังคาโบสถ์หลังคาโบสถ์
เจ๋ง
อืม
ยืนตรงไหนดีวะเนี่ย
ตรงกู แถวนี้มีคน มาสามขวาสุดริมหมอกเลย
ใช่กูเห็นหมอกแบบหมอกใหญ่ๆอยู่
จะชาร์จ เดี๋ยวมันชาร์จกู
ปวดอยู่ห้องหลังพี่หน่อย
อาจจะต้องไปหานอยก่อน
Survival bonus.
เฮ้ยอูอยู่กลางวงเลยวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้าวงว่ะ
มันงูอยู่ตรงนั่นนั่นนั่น น่าตรงนั้นเห็นปะ
เห็นยิงกูแล้วด้วย
ตาย
ตายเลยโอ้ยกูเกือบตาย
โอเค
Kill bonus.
แม่งปืนดีแน่เลยแม่งยิงแรงมากเลย
ยิงแรงชิบหายกูโดนแป๊บเดียว
เออ มันเก็บ airdrop มีงูอีกเปล่าวะเนี่ย เหลืออีกห้าทีมเนี่ย บนเขา
เข้าเลยเข้าเลยมันยิงกันเองเข้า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 
อืม เอาเลย
มีหมวกดีกว่านี้มั้ง ไม่
คนไหนมันยิงวะ
airdrop ลงมาว่ะ
อ่าช่างแล้ว ต้องลุยแล้ว
เฮ้ย นัดโอ้เฮียเกือบตาย
เฮ้ยดิวเคีย
มันแปลว่ามันรู้ว่าเราอยู่นี่แล้ว
ใช่ขวดรียาแป๊บนึง
ข้างบนใช่ปะ
ใช่มันอยู่ตรงหน้าต่างหน้าต่างไอ้
น็อกหนึ่ง
ระวังหน้าต่าง
น็อกตรงที่กู mark มันไม่รู้ที่เดียวกันเปล่า ในโบสถ์มีเหรอ่ะ
ใช่ในโบสถ์มันยิงในโบสถ์
มันยิงเราในบ่
จากในโบสถ์
ที่มาละกูไม่มีกำบัง
โอ้โห ระวังระวัง โบสถ์วิ่งตามพี่อาร์ต โบสถ์เข้ามาในโบสถ์อ่ะ
กูอยู่บนบอก
เหลืออีกตี้เหลือเยอะนะ มันเหลือห้าตี้ สี่ละ
สโลสโลสโล
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีในบทมีใครบ้างวะ
เฮ้ย มึงอยู่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่ในหมอก
ต้องอูมีนะต้องอูยิงสู้
ทางขวาทางขวาโอ้โห โอ้โหพี่อาร์ตไม่ตายได้ไงวะ
เกือบมีนอยยิงข้างหลัง
เออ ระวังข้างบน ตึก
มันไม่ได้ยินเสียงแถวสี่เหลี่ยมอะ
เหลืออีกแค่สามอีกแค่ตัวเดียวปะ เอ้ยไม่ใช่ดิ นู่นนู่น สวยตายเลย
สวยสุดยอด
เข้าวง
ในโบสถ์แล้วว่ะ
เออ
ต้องลุยแล้ว
ข้างบน
ข้างบนโอ้ย
ทิวมาร์คทิวมาร์คชั้นสองชั้นกู
นั่น สวย
ตายเลย
โอ้
ชุบได้ปะ
ได้แต่เหลือคนเดียว
โอ้ช่วยด้วยนะ
อืมอืม
ลูกซองว่ะ
แชมป์ ยังไงก็แชมป์สภาพเนี้ย
ชุบปอนได้อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว
อย่า
เฮ้ย
อย่าพูดอย่าเพิ่งพูด
<laughs>
อย่าไม่ต้องมาพูด
ไม่ต้องมาพูด
อืมเดี๋ยวแม่งแบบโหดขึ้นมา
เป็นลาง
วงบีแล้ว ไอ้ที่ต้องไปทางหูแล้วทางเดียว
เฮ้ยนี่
เฮ้ยนี่ไง สวย
ยังไม่หมดเลยคน
ชุบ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 ก่อน
เอาไม่ชัวร์
มาติดของหรือเปล่า
อยู่ข้างนอกวะ
น่าจะข้างนอกนะ
กูดูข้างนอก
ไปข้างนอกก็หลังคา
กูต้องฮิวไม่นั้นโดนหมอกตาย
อ่า เจ็บมากเจ็บมากข้างหลังข้างหลัง
หลังคาหลังคา
ตรงไหนวะ
เดี๋ยว
อ๋อ
อ่า
พลังแห่ง Strike Force
ลูกซองว่ะ
เฮ้ย นี่
เจ็ดดาว
โล โล
แชมป์
ฮะฮะ
5550
<laughs> ปอนไม่ทำอะไรนะ
ไม่ทำอะไรเลย
ดูเสียงฟานไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยยังเดือดวงสุดท้ายแบบ
อืม
คนอย่างเยอะ
เออ แล้วก็อยู่กันในโบสถ์ใช่ไหม
นัว
ในโบสถ์งงไปหมดเนี่ยมันมีข้างบนข้างนอกข้างใน